ขอบคุณพ่อใหญ่นา ที่เอาที่นอนมาให้ จะเป็นลมดีหลาย ขึ้นครั้งเดียวกลางบ่อมีน้ำจ้า แม่สันตะวันพลพันธ์ มนุษย์จำได้ว่าช่วงประมาณตี 2เนี่ยตอนที่หมอลำเลิกแล้วกำลังเก็บของในน้ำขึ้นอีกเทื่อนึงนะครับ สวัสดีครับบอนนท์สวัสดีครับสวัสดีแม่กันนิกาครับ สวัสดีน้องนนท์ฮอนประจานครสวรรค์ฮอนฮอนเปิดว่าฮอนอยู่แม่ฮอนแต่ก็สู่ก็อดเอานะครับฮอนแต่มีเงินดีกว่าฮอนบ่มีเงิน254 คิวงานการแสดงของฤดูกาลที่ 8 ของหมอลำใจเกินร้อยสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับในกลุ่มปิดนะครับก็สามารถซื้อบัตรได้อยู่เด้อนะครับวันนี้ไลฟ์สดแถมจากในกลุ่มปิดอีก 1 วันนะครับส่วนมืออื่น ก็สิเปลี่ยนไล่แบบใดเดี๋ยวบอลนสิแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับพรุ่งนี้มีนางเอกบิว นะครับจากประถมบันเทิงศิลป์นะครับเพิ่นมารับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อย เมื่อนี้ลูกหลานเดินทางมาทำการแสดงต่อ นะครับ อยู่ที่ปากทางบ้านเก่าพานทองอมตะนครชลบุรี สู่คือสิว่าอีซีดนางล้านเวที
สวัสดีครับผมพระเอกดาวรุ่งพุงลงเหวครับ
อีซีดเป็นเวที
เป็นวิธีอย่าง ผู้ใดวะ
บักเนามันว่าไปมือละ500พุ่นเด้500เต้น400เท่ากับมือหนึ่งสู่ได้8แล้ว900 900ใส่สาจาก100นึงเก็บ800เดือนหนึ่งสิมีเงินอยู่ประมาณ 38,000 อันนี้คำนวณให้เบิดแล้วเด้
ทำไม่ไหวหรอกครับ
ได้หลายกว่าผอ.อีกเด้ ได้หลายกว่านายกเทศบาลอีกไหม
มันไม่มีเวลานอนครับไม่มีเวลาพักผ่อนครับทำไม่ไหวหรอกครับ แค่เอาแค่รับจ้างกางเต็นท์กับยกลังนี่ก็พอแล้วครับผม
เป็นจ้างจะบาท
ลังละ40 บาทครับ
ล่างละ40
เนี่ยยกลังละ40 บาท
ที่แดงเท่าบาทของพ่อไก่ สิมีบ่ล่ะ
ก็แดดคักแดดแน่
เอาถือไว้เบิดหนึ่ง
นะ
ไล่กดอยู่เด้
เอาไล่สดอยู่บ่ สวัสดีค่ะสู้ๆค่ะ
บักโอริโอเด้
บ่มีน้ำขึ้นเรียวจ้าโอริโอไปนอนอยู่
บักยาวเด้เอาผู้สาว
ทั้งสองเลยครับผมทั้งยาวลวกลากทั้งโอริโอ
นอนอยู่ใส่
ไปนอนอยู่ศาลาฝั่งคางโน้นครับผม มันหม
โอ้บอกผมมันดี
เดินใช้บนนั่นนี่หรอก ก็
จ้าบ่าวนนท์ติดตามตลอดเด้อลูกเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์
เอาบอลเลยใส่ไปก่อน
สวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ด้วยเขาฝากซื้อ
ยัง
สีภาพพี่น้อง
พี่น้องยัง
เอาเลยครับ ขอบคุณดาวครับ10ดวง จากแม่สันตะวันพลพันธ์ครับขอบคุณแม่เด้อดาว10ดวงครับสวัสดีแม่พรพันธ์แม่สมปองนะครับดมยาแล้วบอลนแม่อันไม่ได้คอยติดยาดมจากแม่รัดไหมย่ำดมใหญ่เข้าไปนี่มันโล่งไหมแม่มันโล่งอีหลีคอยติดยาดมจากแม่รัดแม่รัดละผ้าคอยดม บอลนคือดมยาดมแล้ว บอลนติดยาดม เวลาหายใจติดขัดหรือหายใจแบบคือมันบ่โล่งว่าสบายก็สิดมนะครับเวลาเขาหายใจเข้าไปมันจะโล่งเย็นดีมากแล้วก็ลมทะเลเย็นเย็นเนาะแม่บีเนาะ นะครับ ขอบคุณดาวอีก80ดวงครับแม่สันตะวันพลพันธ์ขอบคุณแม่เด้อดาว50ดวงโอ้มาเด้อขวัญเอ้ยตั้งแต่อันไล่สดอยู่นี่ก็มีแต่อีแม่น่ะส่งดาวให้ขอบคุณแม่ครับโอ้ส่งพีดให้บอลโอนขึ้นมาแม่ โอ้ยคอยอุตส่าห์ดีใจเนาะ ขอบคุณครับ90ดวงสวัสดีแม่ทองอินนะครับสวัสดีพี่น้องแม่ติดตามเด้อลูกเป็นกำลังใจให้แม่ติ๋วไก่นอกครับ สู้สู้สู้ผมมีแฟนครับอำเภอ